สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีกันนะคะ วันนี้เจก็ใส่ผักลงไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากกระเจี๊ยบนะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะ มาม่าเกาหลีอ่ะ เจว่าอร่อยนะ มันมีความเผ็ดแล้วก็มีความหวานนะ เจชอบแล้วก็เส้นมันจะเหนียวนุ่มมากนะ เจก็เตรียมผลไม้มาไว้แก้เผ็ดเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีแบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่ นี่ลูกลูกโตๆเลยนะ แบล็คเบอร์รี่เริ่มใกล้จะออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเจจะพาไปเก็บแบล็คเบอร์รี่นะ แล้วก็มีแก้วมังกร แล้วก็มีมะม่วง แล้วก็มีแอปเปิลนะคะ ก่อนเราจะเริ่มกินกัน เจฝากกดไลค์และก็กดติดตามเจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อืม เผ็ดค่ะ เราจำเป็นต้องหาผักมาแก้นะเจว่า อืม อร่อยอ่ะ เห็ดก็อร่อยนะคะ เห็ดมันจะกรุบๆเนาะ มันก็เลยแก้เผ็ดได้นิดนึงนะ แต่ไม่มากนะ เผ็ดค่ะ เจกินมาม่าเกาหลีซองสีน้ำตาลสีดำนะคะ เจชอบซองสีดำที่สุดนะ รสชีสหรือรสเย็นอ่ะ เจไม่ชอบเลยนะคะ อืม เผ็ดค่ะ เผ็ดแต่อร่อยอ่ะ อธิบายไม่ถูกอ่ะ รสชาติเผ็ดแต่มันมีรสชาติอื่นด้วยนะคะ อืม กระเจี๊ยบกรอบมากค่ะ เจ๊ใส่กระเจี๊ยบที่หลังสุดนะคะ เจ๊ไม่อยากให้มันสุกเกินไป มันกรอบเลย ใส่เห็ดไปด้วยนะคะ เข้ากันมากค่ะ เพราะว่ามัน กรุบกรุบ เผ็ดนะคะเนี่ย อืมดูปากค่ะ เจพยายามจะไม่กินน้ำนะคะ เพราะเขาบอกว่าเผ็ดๆแล้วกินน้ำเย็นๆ กินน้ำเย็นหรือน้ำเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เผ็ดค่ะ เผ็ดมาก ตื่นค่ะ ตื่นจากการเหนื่อยล้า วันนี้แล้วกันค่ะ ผมกินผลไม้แก้เผ็ดกันค่ะ นี่แก้วมังกรนะคะ ที่เนี่ย แก้วมังกรขายค่อนข้างแพงเลยนะคะ แต่ก็บางทีเราก็อยากอยากเนาะ ตอนอยู่เมืองไทยราคาถูกอ่ะ จะไม่ค่อยกินของพวกนี้นะ อืม เนี่ย เผ็ดมาก เจชอบนะแก้วมังกร อืม ฉ่ำค่ะ หายเผ็ดได้จริงค่ะ ยังซื้ออยู่เลยนะคะ เพราะมันเผ็ดมาก อืม กินให้หมดนะ มันแพง สองลูกประมาณ เจ็ดเหรียญค่ะ สองลูกประมาณสองร้อย อืม อืม หวานค่ะ บางลูกหวาน บางลูกเปรี้ยวนะ เจอลูกเปรี้ยวเข้าไป เผ็ดหนักเข้าไปอีกค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ ที่เจกินเหมือนกับขนมจีนเนาะ แล้วเจก็เอาพริกออกมาวางเนาะ แล้วเจก็ลืมกินพริกนะคะ แล้วก็มีน้องคนนึงก็บอกว่า อุตส่าห์ดูตั้งนาน ว่าเมื่อไหร่จะกินพริก แล้วก็ไม่ได้กินสักทีอะไรอย่างเงี้ย เจก็เลยเออ ลืมจริงๆค่ะ ก็เลยคราวนี้เอาอะไรมาต้องต้องกินอย่างละนิดอย่างละหน่อย อร่อยค่ะ อืม หวาน มันก็ยังชั่วหน่อยค่ะ พอเผ็ดเร็วเปรี้ยวหนัก เจไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะ แต่เนื้อเยอะมากแล้วก็ หวาน อืมหายเผ็ด อร่อยมากค่ะ อืม เราต้องกินให้ครบทุกอย่างค่ะเอาออกมาแล้ว จริงๆตอนนั้นเจก็ลืมจริงนะ อืม โอ้โหน้ำฉ่ำมากกรอบมาก ได้ยินไหมคะ อืม เนี่ยค่ะ บ้านเจอ่ะเจกับมาวินชอบกินแอปเปิลพันธุ์ฮันนี่ครีกนะคะ เพราะชาวสวนบอกว่าเป็นแอปเปิลพันธุ์ที่อร่อยที่สุดค่ะตอนที่เจไปสวนแอปเปิลนะคะ อืม อืม อืมอร่อยจริงค่ะหายเผ็ดแล้วอะ อิ่มมากๆเลยนะคะวันนี้ มาม่าเกาหลีอร่อยนะคะเจเป็นคนชอบกินนะคะกินมาม่าเกาหลีนะเพราะมีความเผ็ดแล้วก็หวานนะคะส่วนเขาเรียกอะไรเส้นมันอะมันนุ่มมากนะคะอร่อยแล้วก็ใส่ผักลงไปหน่อยลดความเผ็ดนะคะแล้วก็ตบท้ายด้วยนี่ผลไม้นะคะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะยังไงก็ลองไปหาทำทานกันดูนะคะในวันนี้เจขอตัวไปเลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ